안녕하세요 วันนี้วันที่สามนะคะอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีใต้เหมือนเคยนะคะแล้วก็วันนี้เรามีกิจกรรมเยอะมากค่ะอันดับแรกเลยนะคะเราจะต้องไปจองตั๋วรถบัสนะคะที่อีกประมาณสองวันเนี่ยเราจะไปเที่ยวที่พยองซางนะคะก็ตั้งใจไว้ว่าจะไปดูแบบหิมะซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่า มันยังมีหิมะหรือเปล่าแต่ว่าเช็คอุณหภูมิก็คือติดลบแปดองศาซึ่งอาจจะมีก็ได้นะคะอ่าหรือไม่ก็ต้องไปที่สกีรีสอร์ทอะไรประมาณนี้แล้วก็ จะไปพระราชวังนะคะเคียงบ็อกกุงค่ะวันนี้มันตรงกับวันพุธพอดีนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าวันพุธทุกของสิ้นเดือนนะคะก็คือจะได้เข้าฟรีไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่ต้องเสียประมาณ สามพัน วอนนะคะแต่ถ้าเป็นวันพุธทุกสิ้นเดือนนะคะอ่าก็จะเข้าฟรีนะคะก็เดี๋ยววันนี้กิจกรรมเยอะมากค่ะเพื่อนๆยังไงก็ตามกันไปแล้วกันนะคะใครที่มีอยากจะไปเที่ยวพยองซางนะคะหรือว่าไปคังวอนโดนะคะก็ลองดูได้นะคะตามคลิปนี้ค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีดองโซเทอร์มินอลแล้วนะคะ เป็นสถานีรถบัสที่เราจะไปที่คังวอนในวัน ที่หนึ่งนะคะเราก็เลยมาทำการจองตั๋วก่อนเดี๋ยวเราจะต้องมาถามประชาสัมพันธ์หรือว่าที่ตรงที่ขายตั๋วก่อนนะคะว่าเป็น อยู่ตรงไหนเพราะว่าอันนี้หน่อยแบบไม่รู้ข้อมูลเลยต้องลองถามดูนะคะ ก็เดินเข้ามาตึกตรงนี้นะ เนี่ยเหมือนเขาก็มารอนั่งรอรถบัสกันแบบนี้นะคะทุกคน เอ๊ะ เราจะสามารถถามใครได้ แบทอันนี้เคาน์เตอร์มันไม่เปิดอ่ะเพื่อน
อ๋อมันเปิดกี่โมงอ่ะ
เนี่ยมันเป็นช่องขายแบบเนี้ย
อ๋อนี่ไงเขาก็ยืนรอนี่ไง
จริงเหรอ คือตอนนี้เราเห็นช่องขายตั๋วแล้วนะคะแต่ว่ามันยังไม่เปิดเลยอ่ะไม่มีพนักงาน เนี่ยค่ะ เลยไม่รู้ว่ายังไงที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยตรงนี้จะเป็นตู้ขายตั๋วอัตโนมัติถ้ามีบัตรจ่ายเงินของเกาหลีก็คือสามารถจ่ายแล้วก็อันนี้ได้เลยแต่ว่าเราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเพราะเราไม่มีบัตรด้วยนะคะ เดี๋ยวรอตรงเคาน์เตอร์เปิดแล้วกันแล้วเราซื้อกับทางเจ้าหน้าที่น่าจะง่ายกว่าคือตอนนี้นะคะหน่อยก็มาดูป้ายที่มันจะเขียนที่ที่เราจะไปปลายทางนะคะแต่ว่า สถานีที่เราจะไปเนี่ยมันไม่มี เดี๋ยวหน่อยก็เลยว่าจะลองเดินไปถามที่ information ดูนะคะว่า จะมีอันสถานีนี้หรือเปล่าประเด็นคือตอนนี้ถ้าเขาไม่เปิดเคาน์เตอร์เนี่ยเราจะซื้อตั๋วยังไง กำลังต้องดูอยู่หรือว่าอาจจะต้องให้ใครแบบช่วยซื้อให้แบบอัตโนมัตินะคะเพื่อนๆ เอาล่ะทุกคนตอนนี้เคาน์เตอร์ตั๋วนะคะ ก็เปิดแล้วนะคะฝั่งนี้ก็จะเห็นเลยเดี๋ยวหน่อยจะถ่ายเพื่อนๆดูนะคะสำหรับใครที่อยากจะประหยัดค่าเดินทางไม่อยากจะนั่งแบบเอ่อ เค ที เอ็กซ์ นะคะรถไฟแบบความเร็วสูงแล้วราคามันแพงเนี่ยก็สามารถเลือกเป็นการเดินทางแบบรถบัสก็ได้ ราคาถูกกว่าเท่าไหร่ถูกกว่ามากค่ะ ถูกกว่า สี่ห้า เท่าเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้รีบก็อันนี้ถือว่าโอเคเลยนะคะ Yeah, this terminal on uh not today. I show you on this day, uh March.
One.
Yes.
Time.
Uh
A M.
have
How many people?
uh two people.
One fifty. One fifty.
เพื่อนๆ คะ ตอนนี้เราก็มาซื้อตั๋วรถบัสนะคะอ่าสำหรับสองคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาชื่อสถานีให้เขาดูไปเลย แล้วก็ที่อยู่ว่าตรงไหนเราจะได้ลงถูกด้วยนะคะทุกคน อันนี้นะคะ โอเค จะเห็นชื่อที่อยู่แล้วก็รถบัสอ่า this times uh this okay on the
터미널 일 장 평.
yeah
Eight. Depart time.
okay it's correct yeah
Ship number.
okay
Platform one. Over there.
okay thank yeah thank you so much. อ่านะคะ เราก็ได้ตั๋วที่จะไปพยองซางเรียบร้อยแล้วตอนนี้
분이 먼저
เอาละค่ะเราก็ได้ตั๋วที่จะไปพยองซางเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อ่าเราก็เตรียมตัวเดินทางในวันที่หนึ่งนั่นเอง เก่งมากค่ะ ต้องชมตัวเองไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ก็มาเรื่อยเปื่อยแล้วก็มาถูกจนได้นะคะ โอเคโอเค เดี๋ยววันที่หนึ่งเราจะไปอ่าที่พยองซางนะคะหรือว่าที่คังวอนโดก็จะเป็นแบบถิ่นหิมะเลยนะคะ จะไปแบบเล่นหิมะให้แบบฉ่ำๆนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราออกไปด้านนอกก่อนดีกว่านะคะ เดี๋ยวจะไปหาอะไรทานกัน แล้วก็จะไปพระราชวังเคียงบกกุงค่ะ
เดี๋ยวที่นั่งแค่ประมาณ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าสถานีดองโซ Bus Terminal นะคะ เรากำลังจะหาร้านทานอาหารเที่ยงกันนะคะ ก็เห็นมีหลายร้านมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นร้านสไตล์เกาหลีเหมือนที่เราดูในซีรีส์เลย เราก็เลยคิดว่ากินที่นี่ดีกว่านะคะ ทุกคน เดี๋ยวถ่ายให้ดูค่ะ เนี่ยเป็นร้านนั่งแบบนี้แต่เราไม่รู้ว่าร้านไหนมันมีคนเยอะไม่เยอะเราต้องแอบส่องนิดนึง อันนี้ อันนี้แทบจะไม่ค่อยมีที่นั่งละ อันนี้ยังมีที่นั่งอยู่ อ่าเราก็แอบส่องนิดนึง
ร้านนั้นคนเยอะไปหมดเลยเอาร้านนี้มีคน
เอาร้านที่สองเอาร้านที่สอง ร้านที่สองดูน่ากิน
ร้านที่หนึ่งจะได้เลย
เราดูแล้วนะคะร้านที่สองน่ากินร้านที่หนึ่งอ่ะจริงน่ากินสุดแต่ว่าคนแน่นมากเราเข้าร้านนี้แล้วกันเนาะ
โอเค
ยังเซโย
안녕하세요
กินอะไรเพื่อนเอาอะไรดี มานั่งข้างในนะ
ชี้ชี้เอา
อ๋อโอเค ฉันเลย โอเค แบทนั่งกินตรงนี้ไหมเพื่อนแล้วก็เราสั่งแล้วเราหารกันไหมเพื่อน
โอเคเราจะได้ลองกินหลายๆอย่างนะคะเจ้าของร้านน่ารัก and
โอเค this one four
โอเค
yeah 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 and this one one
yeah อ่าอีกวันนะ
yeah one โอเค
อ่า
นั่งตรงนี้เพื่อนข้างในดีกว่า
อ่า
เฮ้ยได้ feel เวอร์
ร้านน่ารักมากๆเลยนะคะต้อนรับดีมากๆดูเพื่อนคนสวยนะคะโอ้สวยมากๆวันนี้
สวย สวยร้อยเมตร
ค่ะสวย
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วต๊อกโบกินะคะเหมือนในซีรีส์เลยได้ feel มากแต่ว่าจริงๆอยากจะกินโซจูแต่ว่ากินไม่ได้เพราะว่ากลางวันอยู่แต่เดินไม่ตรง เนี่ยอันนี้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูมื้อนี้กันนะคะมื้อนี้เราก็จะแชร์กันนะคะเพราะว่าเราอยากกินจะได้แบ่งกันกินนะคะ โอเคสมิดา
감사합니다
มาแล้วค่ะเพื่อนๆ
เจ อ้าว
อันนี้จะเป็นโอเด้งปลานะคะแล้วก็มีต๊อกโบกิแล้วก็คิมบับนะคะเดี๋ยวเราจะมากินมื้อนี้กันค่ะโอเค แล้วนะคะโอเด้งปลาร้อนๆเลยแล้วก็มีคิมบับนะคะแล้วก็ต๊อกโบกิโอเค เอาล่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะอย่างแรกก่อนเลยที่ต้องชิมก็ต้องเป็นอันนี้เลยค่ะบิมบับ โรยน้ำมันงานะคะ อืมอืม อร่อยมาก สุดปัง อืม
감사합니다
เรามาชิมต๊อกโบกิกันนะคะ
มากิน
อืม รสแซ่บกว่าเมื่อวานเยอะมาก อร่อยมาก
มันต้องกินแบบร้านแบบนี้เนาะ
ๆอืม
จริง
อร่อย อืม ซดน้ำซุปร้อนๆชื่นใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ
ของหน่อยต้องถ่ายใกล้ๆจริงๆสวย โอเคจะ
อ่า มาชิเซโย
감사합니다
มื้อนี้นะคะจะเป็นมื้อที่แบบ ได้ feeling แบบเกาหลีแบบซีรีส์ที่แบบพระเอกนางเอกเขาจีบกันอะ แล้วเขาก็ต้องแบบสมัยเรียนมัธยมมันต้องแบบมานั่งกินกันอะไรแบบเนี้ย
อื
อืม
ม
อร่อยมากนะ
อร่อยมาก
สถานีเคียงบกกุงค่ะแค่ขึ้นมาก็ได้กลิ่นอายของความเป็น โชซอนแล้วนะคะโชซอนโชซอน <laughs> เราก็จะเดินผ่านประตู ย้อนยุคเข้าไปที่โชซอนค่ะ ทางที่ไปสวยมากเลยอ่ะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยมากๆเนี่ยทุกคน ทางที่เดินไปแบบสวยมากเลยนะคะ จะเวียนหัวนิดนึงนะกล้องสั่นๆนิดนึงนะคะ ดูเขาทำดิ อันนี้คือทางที่จะไปพระราชวังเคียงบอกกุงนะคะแต่ว่าตอนนี้เรามีเวลาไม่เยอะแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะเรามีเวลาไม่เยอะแล้วต้องรีบแล้วนะคะทุกคนมาถึงที่พระราชวังเคียงบอกกุงแล้วนะคะแล้วก็เหลือเวลาในการเดินเล่นเนี่ยแค่ชั่วโมงกว่าเท่านั้นนะคะทุกคนเพราะว่าเนื่องมาจากว่า เรา นั่งรถข้ามจากอีกฝั่งหนึ่งมาซึ่งไกลมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศโดยรอบให้ดูแล้วกันค่ะ นี่นะคะมาถึงแล้วค่ะ เบตตี้
ทุกคนองหญิงองชายเยอะมาก
เราอยู่ เราอยู่ที่นี่นะคะ เราเจอแบบ ชาวโคเรียเยอะมากเลยนะ เราเจอแบบชาวโคเรียเยอะมากเลยเสียดายมากๆที่วันนี้เราไม่ได้ใส่ชุดฮันบกเพราะว่าเราเหลือเวลาแค่เดินหนึ่งชั่วโมงเองนะคะทุกคน
กันเถอะเพื่อน
ไปเราเขาต้องเข้าไปถวายตัว เราต้องไปถวายบัวด้านในเพื่อน
จะพานางสนมเข้าไปนะคะอันนี้นางสนมนะคะนางสนม
ฉันต้องไปถวายบัว นี้เรากำลังจะเดินเข้าไปในประตูใหญ่ด้านในนะคะเพื่อนๆก็ ต้องบอกเลยว่าสวยมากกับบรรยากาศด้วยที่มันหนาวเนี่ยมันยิ่งทำให้สวยฉันอยากถ่ายกับเขาจังเลยอ่ะ คือสวยมาก โอ้ด้านในสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆข้างหลังนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นพระราชวังทางด้านในแล้วก็เจดีย์ด้านในนะคะน่าจะเป็นพระราชวังฝั่งโซนด้านในแล้วก็ภูเขาทางด้านหลังตรงนู้นสวยมากเลยนะคะ
ได้แต่ง
จริงๆเสียดายมากเลยนะเพื่อนจริงๆเราสองคนน่าจะได้แต่งชุดฮันบกเนาะเสียดายมากเลยอะเพราะว่ามาก็เหลือเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงแล้วดูดูฟิวดูด้านหลัง ดู เยอะไหม เพียบเลย นะคะเยอะมากๆ สวยสวยสวยมากคุ้มค่าที่มาจริงๆ ถ้ามันใส่ชุดฮันบกแล้วมันเหมือนเขาเขาอยู่ในยุค ในยุคโชซอนน่ะเข้าใจว่าชุดเรามันไม่เข้าอ่ะเพื่อน
โชซอน ไม่เป็นไรเราย้อนยุค เราเป็นกาลเกต
โอเคสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู สวยมากเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้หน่อยกำลังจะพาเข้าไปตรงด้านในของพระราชวังเคียงบกนะคะ เราไปดูทางด้านใน อ๋อ อันนี้คือจะเป็น ที่นั่งของกษัตริย์ในสมัยก่อนนะคะที่พระราชวังเคียงบกนะคะ
아, 이렇게 내가
เป็นที่นั่งของกษัตริย์
어.
아니, 엄마 여기 다 막아져 있는데 어떻게 보라고.
อันนี้จะเป็นห้องเหมือนห้อง ท้องพระโรงนะคะของกษัตริย์ในโครยอสมัยก่อนนะคะก็จะมีที่นั่งของพวกขุนนางต่างๆนะคะ แล้วก็ แบบนี้เลยนะคะ สวยมากหลังคาที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะ
ยังถ่ายไม่ได้คนมาตลอด
สวยมากๆเลยไม่สามารถถ่ายได้
อืม
สวยมากๆเลยนะคะหลังคาที่เพื่อนๆเห็นอยู่ทางด้านบนนะคะที่จะเป็นลวดลายของที่นี่นะคะอ่าประวัตินะคะประวัติของพระราชวังเกียงบกเนี่ยคืออยู่ทางเหนือของโซลนะคะซึ่งเป็นพระราชวังใหญ่เลยค่ะที่สร้างขึ้นในสมัยโชซอนนะคะสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่และต่อมาก็ได้กลายเป็นพระราชวังหลวงนะคะและที่ว่าราชการของกษัตริย์และก็เหล่าเชื้อพระวงศ์ของเกาหลีโดยตลอดมาต่อมาในสมัยพระเจ้าแทจงนะคะจึงได้มีการต่อเติมปรับเปลี่ยนขึ้นมาค่ะเพื่อนๆคนไหนที่ได้มาที่พระราชวังเคียงบกกันนะคะก็เหมือนกับได้มาย้อนประวัติศาสตร์ของเกาหลีนะคะในยุคโชซอนนะคะหรือว่าในยุคของกษัตริย์โครยอเนี่ยก็จะได้สัมผัสถึงกลิ่นอายนะคะแล้วก็สิ่งต่างๆรอบๆตัวนะคะที่เป็นความยิ่งใหญ่นะคะของทาง ของประเทศเกาหลีใต้นะคะซึ่งมันจะเพิ่มความงดงามให้กับที่นี่เพิ่มมากขึ้นอีกเมื่อเราเห็นนะคะนักท่องเที่ยวต่างๆใส่ชุดฮันบกแล้วก็เดินกันทั่วพระราชวังทำให้บรรยากาศเหมือนเราย้อนยุคเข้าไปอยู่ในยุคโชซอนเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหน่อยจะพาเพื่อนๆไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะของทางปีกทางด้านซ้ายนะคะหันหน้าเข้าพระราชวังนะคะจะมาดูอีกด้านฝั่งโซนหนึ่งนะคะโอ้สวยมากด้านในเห็นไกลๆสวยมากจริง หุยต้นนี้ต้องมาแล้วเพื่อน มาจ้า สุดจึ้งเลยอะตรงนู้นน่ะสวยมาก
ดู องค์ชายกับองค์หญิงคู่นั้น ดูเขารักกันเขาถ่ายรูป
<laughs> ดูเขารักกัน
อุ้ย ท่านองค์ชาย
ตรงนี้สวยมากเลยเพื่อนๆสวยมากๆเนี่ยยิ่งต้นไม้ด้านหลังนะคะโอ้โหเห็นไหม
มาก
เป็นเหมือนอยู่ในแบบยุคโชซอนเลยนะคะโอ้เก๋มากเลยอ่ะเลิศ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ยังเดินเที่ยวชมกันอยู่ในพระราชวังนะคะเคียงบกนะคะซึ่งด้านในต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าสวยมากๆจริงๆแล้วพอเวลาเรามาเกาหลีเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่า อืมไม่ได้มาที่แบบพระราชวังเคียงบกเพราะว่ารู้สึกแบบเอ๊ะใครๆก็มากันแต่จริงๆหน่อยว่าคือมันเป็นทางประวัติศาสตร์ทางวัฒนธรรมอะถ้าเราได้มาเมืองเขาหรือประเทศไหนก็ตามที่เราไปเราควรที่จะไปดูสักครั้งหนึ่งนะคะว่าสถาปัตยกรรมของเขาเนี่ยที่อยู่ในยุคนั้นๆยุคเก่าก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงของประเทศนั้นๆนะคะอันนี้ก็คืออยู่ด้านหลังตอนนี้คือสวยมากๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยคือเราจะเห็นแบบ ประติมากรรมเห็นแบบการก่อสร้างเห็น อะไรหลายๆอย่างใน ยุคโชซอนจริงๆแล้วก็สวยมากๆด้วย อันนี้จะเป็นศาลาริมน้ำนะคะที่อาจจะแบบ เอ่อเอาไว้ในสมัยก่อนอากาศหนาวๆแล้วก็ กษัตริย์ทรงเดินเล่นอะไรแบบนี้คิดว่านะอันนี้คิดเอง สวยมากๆ บรรยากาศคือดีมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมันแบบเรามาแล้วเรารู้สึกแบบด้วยความที่แบบมันหนาวด้วยแล้วก็ คือบรรยากาศดีไปหมดอะคือเดินเท่าไหร่ก็เหงื่อไม่ออกอะมันทำให้แบบ ยิ่งแบบบวกกับ energy ความสวยก็เลยยิ่งรู้สึกโอ้โหตื่นอกตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นไปหมดนะคะ ชอบมากเลยอะ ไม่เสียใจเลยที่มาวันนี้แล้วก็อ๋อลืมบอกเพื่อนๆไปค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะมาเที่ยวชมพระราชวังเคียงบกเนี่ยก็คือว่าเขาจะมีวันพิเศษก็คือทุกวันพุธของสิ้นเดือนนะคะจะให้นักท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยเข้าฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วยนะคะแต่ถ้าหากว่าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยในวันเวลาปกติก็คือจะเสีย สามพัน สามพัน วอนนะคะอันนี้ก็ถือว่าโอ้โหวันนี้เรามาตรงกับวันพุธพอดีเลยโชคดีมากๆเลยนะคะตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้ตอนแรกเรากะจะไปลงอาบน้ำนะคะแต่ว่านึกไปนึกมาเอ๊ะหรือว่าเราจะมาที่เคียงบกดีมาที่พระราชวังดีเลยตัดสินใจพอเข้ามาดูปุ๊บโอ้โหต้องรีบเลยเพราะว่าไม่ต้องเสียค่าเข้าดีเลิศประเสริฐ สวยมากค่ะทุกคน
ทำไมเจ้าหน้าที่ต้องดูดี
บอกเลยวันนี้นะคะ สนุกมากๆเลยมีความสุขมากๆเลยนะคะที่ได้มาที่นี่ถ้าไม่ได้มา แอบเสียดายเลยนะทริปเนี้ยพูดตรงๆเพราะว่ากะอยู่แล้วว่าถ้าได้มีโอกาสมาเกาหลีครั้งอื่นอีกก็จะไปเมืองอื่นละอาจจะไม่ได้มาโซลแล้วนะคะ อ่ารถบัส เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ตอนนี้หน่อยกับแบตตี้นะคะสองคนรอขึ้นรถบัสนะคะ เพื่อจะไปที่อ่าลอตเต้พลาซ่านะคะ แล้วก็จะไปกินบุฟเฟ่บาร์บีคิวปิ้งย่างกันนะคะ ตอนนี้เราจะใช้วิธีการขึ้นรถเมล์ดูบ้าง เพราะว่าที่ผ่านมาเรานั่งรถไฟฟ้า เพราะว่าที่ผ่านมาเรานั่งรถไฟฟ้าใต้ดินตลอด วันนี้เราจะลองใช้วิธีการนั่งรถเมล์บ้างค่ะ จะถึงหรือเปล่า จะเลยหรือเปล่า ต้องไปดูกันนะคะ มาเร็วๆอ่า อันนี้จะเป็นรถ เก้าสี่ศูนย์หนึ่ง นะคะ ที่เราจะไปต้องจ่ายเงิน เดี๋ยวค่อยถามเขาเพื่อนขึ้นไปก่อน เดี๋ยวบอกให้ว่าสองคน เพื่อนขึ้นไปก่อนเลย สามพันวอน อ่า how much?
우리 카드 체크.
อ่า
네.
one two
เดี๋ยวให้เขาก่อนให้เขาก่อน
three this three right?
One, please, three.
อ่าโอเคหก
No, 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 no. More money, no. 카드 없어, 카드?
I I don't have card. ตอนนี้นะคะ คนเกาหลีกำลังช่วยเราแบบ
아, 아, 다시.
คนละสามพันนะให้เพื่อนให้เพื่อนก่อนนะคะ
ใช่ โอเค เอาเอาแกเอาจ่ายกันเลย
육천 원? 어, 육천 원만 주시면 돼요.
โอเค Thank you so much.
감 사 합 니 다.
Thank you so much. โอ้ยคนเกาหลีน่ารักมาก คือเรา ขึ้น
Thank you so much.
คือคือเราขึ้นรถขึ้นรถบัสนะคะ แล้วก็มันต้องใช้การ์ดแต่แล้วเราไม่มีการ์ดเรามีแต่แบบว่าเป็นเงินสดอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไปขอให้คนเกาหลีน่ะผู้หญิงพี่ผู้หญิงคนหนึ่งด้านหลังเขาแบบมาช่วยเรา แล้วก็มาจ่ายให้เรานะคะ เออขอบคุณมากเลยน่ารักมากเลยอ่ะ อ้าว ได้รับการช่วยเหลือ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอด <laughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยตลอดนะคะ ไปได้ทุกที่จริงๆ <laughs> ไปได้ทุกที่ที่มีทาง มีเงินสดก็ไม่ช่วยอะไรนะคะ ขึ้นรถเมล์เกาหลีต้องมีการ์ดนะคะทุกคน เป็นการนั่งรถเมล์ครั้งแรกที่เกาหลีนะคะ ไม่เคยนั่งรถเมล์เลย อันนี้เป็นครั้งแรกของเรา แล้วก็อาจจะเป็นครั้งเดียวของเรา <laughs> เพราะเราไม่มีการ์ด นั่งรถไฟใต้ดินง่ายกว่า It's finally นะคะ ในที่สุดเราก็มาเจอร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ ปิ้งย่างนะคะ หัวละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย วอนค่ะ ด้านในตรงนี้ นี่ โอเค นี่ก็จะเป็นร้านอาหารบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างนะคะ ทานเท่าไหร่ก็ได้ไม่อั้นนะคะ ราคาก็อยู่ที่หัวละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย วอนนะคะ ก็จะมีแบบนี้เลย เป็นกิมจิต่างๆนะคะ ก็จะมีค่อนข้างเยอะกว่าที่ไทยอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็จะเป็นของทอดนะคะ มี เป็นเนื้อหมูนะคะ หมูสามชั้นนะคะ อันนี้หมูเนี้ยอร่อยมาก แล้วก็ตัวนี้นะคะ มีหนังหมูนะคะ แล้วก็ผักต่างๆนะคะ อันนี้จะเป็น หมูลมควันต่างๆนะคะ แล้วก็ไก่ แล้วก็หมูสามชั้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนนี้เราตักแล้วก็มารอเสิร์ฟที่โต๊ะเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวจะได้ทานกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น หมูนะคะ อันนี้จะเป็นหมูแบบเหมือนหมักพวก อ่าเครื่องปรุงของเกาหลี แล้วก็ ใส่เป็นสาลี่ค่ะ อันนี้จะมันจะออกหวานๆอร่อย แล้วก็นี่จะเป็นสามชั้นนะคะ ก็กิมจิ ชัดเจน วันนี้เรามากินปิ้งย่างแบบสไตล์เกาหลีนะคะ แต่ว่าวันนี้เรากินเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะคะ เพราะว่าเราสองคนค่อนข้างกินจุนะคะ ถ้ากินแบบเป็นจานๆแล้วสั่งเป็น à la carte บอกเลยว่าไม่พอแน่นอน แล้วเขาหมักแบบฉ่ำๆเลยอ่ะ น่ากินมาก ฉ่ำ
เพื่อนจัดเลยค่ะ
เราก็ต้องกินแบบสไตล์เกาหลีนะคะทุกคน ก็คือ ผัก ต้องมา อันนี้จะเป็นไชเท้าดองนะคะ เป็นหัวไชเท้าดอง มันจะอร่อยมากเลยนะไอ้บางๆเนี่ย แล้วก็ใส่ กิมจิลงไป
หน้า หน้าจอดับอีกละ ไม่เป็นไรเพื่อนเล็งเอา
ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็ หมูย่างค่ะพลาดไม่ได้เลย ไม่ต้องจิ้มห่อเลย แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ อืม อร่อยมาก
เพื่อนควันขึ้นแล้วเร็วด่วนค่ะ ด่วนค่ะ
ไม่ค่ะ และแล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จบมื้อเย็นไปอีกหนึ่งวันนะคะ ก็เป็นย่าง ปิ้งย่างบาร์บีคิว คือแบบแน่นมากตอนนี้คืออิ่มมากนะคะ แล้วก็ถูกด้วยนะคะ ต่อหัวหัวละ สองหมื่นสองพันห้าร้อย วอน ก็อยู่ในเมียงดงอะเนาะ คือราคามันก็อาจจะแบบสูงกว่าข้างนอกนิดนึง แต่ว่ารสชาติ อร่อยมาก ยิ่งหมูหมักแบบหมักเครื่องเทศหมักซอส แล้วก็เป็นหมักแบบสาลี่อ่ะ คือมันหวานอร่อยไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะเพื่อนๆ เอาละ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้วันนี้นะคะ พาทั้งไปซื้อตั๋วรถบัสไปทั้งพระราชวังไปทั้งพระราชวังเคียงบกกุงนะคะ แล้วก็ปิดท้ายกันที่คลิปนี้นะคะ ก็คือกินอาหารอร่อยๆมื้อนี้กันไปนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปโรงอาบน้ำของเกาหลีกัน ใครที่เคยดูซีรีส์นะคะ แล้วก็เห็นแบบพระเอกนางเอกจะชอบไปนอนในโรงอาบน้ำเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาทุกคนไปกันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย